สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับแป้ง Kuthai Ch เช่นเดิมนะก็วันนี้เราจะมาปราบตัวอิเล็กโตนะครับผมขอ หาก่อนเดี๋ยวนี้เราต้องทำ quest อีกนิดนึงนะครับผมขอปราบอิเล็กโตก่อน ก่อนนะก่อนโอ้โหเปิดมาก็6นาทีแล้วผมเหลือ6นาทีนะ ปึ๊บ เราต้องไปตามจุดเอ้ย ยังไม่ล่วง ถึงจะผ่านไปกี่ปีกี่ปีต่อกี่ปีนะครับผมเกมนี้ก็ยังลื่นไหลเหมือนเดิมนะครับผมป๊าบ ฟิว อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฝั่งไหนใกล้กว่าข้างหน้าข้างหลัง มันไม่ได้บอกด้วยว่าตรงไหนกี่เมตรต่อกี่เมตร ต้องดูในแผนที่อย่างเดียวนะ ปั๊บ ภาพนี้แบบว่า ล้ำหน้ามากในสมัยก่อนนี่แบบเป็นภาพ HD ที่สวยมากแล้วพอมาเล่นในปัจจุบันนี่แบบกลายเป็น Full HD เลยครับผม นี่ตรงนี้ เนี่ย ในแผนที่มันบอกอยู่ข้างบนปะ น่าอยู่ข้างบนวิ่ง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  อ๋อนี่ไงนี่ไงแท่นสายฟ้า แท่นของอิเล็กโต
What, this dance again?
แล้วปาซิลัส ปาบอุ้ย
It's like you're moving in slow motion.
อี ปัวไปทีหนึ่ง ปาบปาบปึก ตุ้งไปดิ
There's too much at stake for me to take a break now.
อ๋ออยู่นี่ ดึง ปุ๊บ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  โอเคครับผม ปาก ส่วนตัวเกมนี้ที่พี่เล่นอยู่นี้เป็นแบบ
Stand back, everyone.
mod นะครับผม
Looks like it's going to blow.
เราสามารถซื้อชุดได้ไม่จำกัดแล้วก็เป็นเงินไม่จำกัดด้วยนะ
Nice!
เอามาเล่นแล้วติดตั้งแบบสบายๆได้เลยนะครับผมเป็นแบบ APK แล้วก็ OBB นะ ฟ้าบ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมเวลาเราเข้าเกมมาเนี่ย เราต้องเปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะแต่พอช่วงหลังเนี่ยไม่ต้องเปิดอินเทอร์เน็ตเล่นก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่เปิดอินเทอร์เน็ตในช่วงแรกเนี่ยช่วงตอนเข้าเกมเนี่ยเราไม่สามารถ เข้าร้านค้าได้นะครับผม นี่ตรงนี้ปะ มันเริ่มโจมตีเราแล้วอิเล็กโตนี่ ไม่มีศัตรูเฟี้ยวดิ ดึงเลยครับผม เรียบร้อย ป้า เหล็กที่หนึ่ง
Only one more.
โอ้ยที่หนึ่งน่าจะไกลน่าดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟดูด เจอไฟดูดหน้าแดงเลย โหสายฟ้า ฟืบ พูดถึงศัตรูตัวอิเล็กโตนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะจริงๆแบบมันครอบคลุมมากเลยอะมันสามารถโจมตีสายฟ้าเราได้จากทุกที่เลยอะเป็นศัตรูที่ค่อนข้างโหดอยู่นะจริง ปึ๊บ ตรงนู้นป่ะ โหไกลน่าดูเลย นี่ตรงนี้ พุ่งเลยครับผม จะตกจากที่สูงสัก กี่ล้านเมตร ก็ไม่ตายครับผมเราเป็นสไปเดอร์แมน มี1 ล้านชีวิตโอ้โหเวอร์ชิบหาย
I hope that taught you a lesson, but I doubt it.
โอเคเรียบร้อย ดึง เรียบร้อยครับผม ปึ้ง ตัวแดง
That's all of them. I bet the Blue Mystery Man's
พอสไปเดอร์แมนใส่ชุดนี้แล้วแบบ
this.
เหมือน พวก
Can't hide anymore.
มาร์คไรเดอร์เลย <laughs> เหมือนพวกมดแดง ฟ้าบ โอเคตอนนี้มีลูกศรขึ้นแล้ว เอ้า ทางไหนแล้วนะสี่ทิศสี่ทาง โอเคเดี๋ยวเราต้องกำจัด ให้หมดใช่ไหมทั้ง
I got a pickpocket over here.
4 จุด
I need backup.
นี่อะไรอ่ะ ช่วยตำรวจว่ะ
How can I help you today?
Got
ตำรวจแบบยืนหน้ามืดอยู่ ตรงนั้น ทางไหนวะ ในแผนที่ไม่มีบอกเนอะเราต้องไปตามลูกศรอย่างเดียวเนี่ย โอเค อือหือ พูดถึงเป็นสไปเดอร์แมนนี่ก็น่ามึนหัวเหมือนกันนะแบบ ต้องแบบตีลังกากี่รอบต่อกี่รอบต่อวันนะ <laughs> อ้วกแตก โอเคตรงนี้ปะอยู่ข้างล่างเหรอ ข้างล่างเดี๋ยวเราวิ่งหาดู อยู่ข้างล่างเหรอ นี่ไง โอ้โหโจร โจรมุมตึกไอ้นี่โจรมุมตึกอยู่ตัวเดียว ไอ้พวกโจรล้วงกระเป๋า ปึ๊บ มายืนอยู่ตัวเดียวนั่นก็คือแบบโจรเหนือกิ๊กก๊อก เรียบร้อยเต็มหลอดแล้ว 100%
That meme is
อิเล็กโตมาดิ โหอยู่ไกลนะเนี่ย มันอยู่ตรงใจกลางเมืองใช่ไหม ตามแบบ ตามต้นฉบับในหนังอ่ะตรงนี้ ปึ๊บอุ้ย ว้าวโคตรเท่ดูดิแบบมันสายฟ้าแบบ ครอบคลุมได้ทั้งเมืองอ่ะ เป็นศัตรูที่ค่อนข้างโหดว้า อย่างเท่
Spider-Man!
แกเลย นะ
Hey, buddy. I don't mean to come across as a stick in the mud.
อีหยังล่ะ โอเคโจมตีโอเคเราต้องโจมตีศัตรูให้หมดหลอดมันถึงจะสตัน ยิงรัวครับผมยิงแล้วยิงอุ้ย กระโดนไฟดูด โอ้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 ยโดนไฟดูดว่ะ เรียบร้อยสตัน ต่อย ต่อยหน้า อะดี โอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด มันยังเอาเรื่องอยู่ เอ้าทำไมเลือดไม่ลดเอานี้ไง ยิงรัวครับผมคอยหลบใส่อุ้ยเกือบโดนเกือบโดนอีกแล้วเกือบโดนอีกแล้ว เกือบโดนอีกแล้ว อีกนิดเดียวโอ้โหแบบยิงโคตรรัว เอาหลบสิ หลบสิเซนสไปเดอร์แมนยังไม่เสื่อมครับผมยัง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาโดนดูด เรียบร้อยสตันไป ได้เวลาต่อย ช้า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 เต็มหลอด จัดไปชุดหนึ่ง ชุดใหญ่อุ้ยนี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับผม อย่างรัว โอ้ต่อยจนแบบ cutscene ขึ้น อ้าวมันยังไม่จบเว้ย มันหนีว่ะ มัน warp ตัวมัน The Flash เลย ไป ต้องรีบไล่ตามมันไป
Just stay down and I'll stop punching.
อุ้ยโดนไฟดูด มันเราใส่ฟ้าฟาดมาผ่าเรา อุ้ยมันจะหนี โอเค อุ้ยโอ้โหจะไปไต่ตึกทำไมเลยเนี่ย ปึ๊บมันเลี้ยวมันเลี้ยวอ้าวมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น อ้าวมันไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่ข้างบน วิ่งเลยดิ วิ่งเลยดิ วิ่งเป็น The Flash ครับผมโอ้ชุดแต่ชุดแม่งสีเหมือน The Flash เลยนะชุดสไปเดอร์แมนเรา <laughs> อุ้ยโดนไฟดูดโอ้ยอุ้ย โดนช็อตโดนช็อต มา หลังคาปราบเซียน ขึ้นมาโอ้โหตรงแบบ จุดที่จอดฮอ เอาต่อยต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยโอ้ยมันกันไม่ยอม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  เอาพันตัวครับผม ใช้วิชาพันตัว ทำอะไรอ่ะ โอ้โหดึงเหล็กมาฟาดครับผมยังโหดยังโหด จบยัง
Hold on. What's Oscorp doing here?
โอเค จบแล้ว
NYPD doesn't have the hardware to hold this guy,
เจอ พ่อด็อกเตอร์แล้วครับ ผมโอ้ศัตรูตัวแรกเราก็ปราบไปแล้วนะครับผมอิเล็กโตนะ
so they called us.
สุดจริงนะครับผมเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะว่าพี่จะมาปราบตัวอะไรนะครับผมสำหรับเกม The Amazing Spider-Man ภาค 2 นะครับผม ปึ๊บ อิเล็กโตแบบหง่อยมากเลยอ่ะโหแบบตอนแรกยังฟ้าผ่าเรา ทำไมมันไม่ฟ้าผ่าใส่คนอื่นบ้างวะ <laughs> ตัวยายแมงมุมปราบเสร็จแล้วมัน ง่อยเลยโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับว่าจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่นะไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ